ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker515 นะครับอยู่เกม HoN นะผมฮีโร่ Blacksmith วันนี้ก็เป็นสายตีนะครับ แต่ว่าก่อนจะตีก็ต้องมีคาถาฟ้าก่อน นะครับ มันจะได้แบบโหดอะไรอย่างนี้ อ่ะถัดมาทีที่ 12 ครับ kill ไป3ได้2ที่10ยังไงจะแน่ จึงเอาได้ kill เฉยวะ เอ้ยใครวะเนี่ย ผีตันโอ้โหคูณ3มาได้ kill อีกแล้ว ก็เป็นเกม4-5นะครับฝั่งเราหลุดไปตัวหนึ่งก็คือพีเดนะครับก็จะเหลือฟาโลแลมเพจแล้วก็ มาเมดอนนะครับฝ่ายตรงข้ามมีลิงวิสเล่มีผีครับรีเจนเนแล้วก็กันเบด ความจะแตกแล้วเอ้ยโอ้โหความจะแตกแล้วไม่ตีทีเดียวเสียดาย แต่ก็แตกอยู่ดีนะครับนึกว่าจะโดนดีนายมาวิเล่ ตีมาดีลิงเอาดิ คูณ3ไปทีนึงไล่ตีต่อตีต่ออีกทีเดียวโอ้โหจบแล้วครับดีเจแนมาคอช่วยก่อน ไม่ตายครับวิ่งหนีทัน ตันส่วนไหมจึงคูณ2แน่แน่มีนอนดาว กลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวกระทาฟ้าก่อนดีกว่า ยังไงครับกันเบสตันไหมครับคูณ2เอ้ย เรียนแน่เอ้ยแรมเพจช่วยหน่อยอ้าวละลอด มาได้ฟ้าแล้ว กระทาฟ้าก็จะสามารถกดอันติได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาเราตีธรรมดาเนี่ยมีโอกาสติด skill 1 2 3ก็เล่นสายตีก็ต้องมีกระทาฟ้านะครับเพื่อที่แบบให้มัน ตีแล้วติด skill ตันอะไรเงี้ย ของมา Blacksmith เล่นตีได้นะถ้ามีกระทาฟ้าแล้วอยู่ที่ดวงนะครับถ้าตีแล้วแบบดวงดีติด skill 1 คูณ 4สัก2ดอกนี่ก็ตายแล้วถูกไหมแต่ยาก <laughs> ผมว่าเล่นเป็นตีไวดีกว่านะตีแรงไม่ต้องหรอกเราอาศัยดวงตีติดตันดีกว่านะเน้นตีไวดีกว่า คือยิ่งเราตีไวเท่าไหร่ โอกาสในการที่มันจะติดตันก็มากขึ้น เหมือนตี10ทีกับตี100ทีอ่ะตี100ทีก็ต้องติดตันมากกว่า นั่นแหละ อ่ะ ก่อนหนึ่งก็ต้องมีฟ้าก่อนนะครับผม ได้แล้วทาฟ้า ไป โอ้ย ตายแล้ว โอ้โหลิงรถเกาะกันเบนเสียบ ตายฮะฟาโล นะวอร์ดนิดนึง ในแลมเพจ <laughs> ขี่ควายนะ โอ้ยผีตีจอบ้านอันนี้พลังปลอมไปหลอกล่อก่อนนะครับ เอ้ยตันนั่นแน่เอ้ยวินตันเมาครับผม คือเราร่างปลอมเดินไปหลอกแต่เอาร่างจริงตันนั่นนี่ <laughs> คูณ2ครับแล้วตาย มา skill 2เอา slow ไป แล้วมา ตีสวยหูวิท ลิง ลิง <laughs> ลิงทำอะไรวะเพื่อน อ๋อมันโดดหนีเล่นไงไม่โดดคิวหรอก ตามต่อไหม ตามเพจมานะครับ ไปเลยลูกพ่อ ไปเลยนายกอ่ะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ มาแล้ว โอ้ย เฮ้ยนี่แหละวิลเล่มาซ้อนทันนะผม นี่ครับที่มาของคำว่าซับซ้อน <laughs> ซับซ้อนไง support มาซ้อน เฮ้ยเอาดิมา skill 2 slow ไปแล้วครับกดเขียวครับผมเอาโดนดิตาย คือเอาว่ะ มาวิทขอโอ้โหกำลังจะตันเลยเรียนแนคอก่อนว่ะ ยังไงอ่ะวิทตายอยู่ดีครับโดนคูณ3ไปนี่ ขอผิดทะลึ่งแล้ว ตัวที่ไม่อยากคอก็คือพวกพีเด เมดเบนเบิร์นมานาใช่ไหมแล้วก็ตัวที่ออกโดไฟเบส แล้วมันจะมีตัวหนึ่งนะถ้าออกกระดาฟ้าเราไม่อยากคอมันเลย ไอ้เคี้ยไปคอมันเพิ่มแม่งตีเราแม่งติด skill 1ตันตายห่าอีก นะน่าจะได้อยู่ป้อมบน มาแรมเพจล็อกใคร ล็อกผีโอ้ยได้เหรอ
I'm spry enough to spray.
มีวอร์ดนะครับผีเปิดทันทีรอเลยครับ เห็นแรมเพจวิ่งมาเอาเป็นจัสเปีย ก่อนตีขอ skill ไกลก่อนแล้วกันนะ มีจัสเปียเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับระยะมันเพิ่มขึ้นเยอะ ก็ตันนั่งห่างอย่างงห่วง จึงคูณ2คูณ2โดดไปไหนลิง ตาย โอ้โหคูณ3อีกแล้ว คนพิษบาดแผลไม่ไหวครับลิง จึงเอายังไงวิเล่เฮ้ยโดนยิงทีเดียวตันสวนคูณ4เรียบร้อย เฮ้ยผี โอ้โหเอาแต่ว่า ฝั่งตรงข้ามตาย5ว่ะก็คุ้มอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราเกิดแป๊บหนึ่งครับผมนาทีหนึ่ง วาร์ปล่างครับออกอะไรครับผม ดาบอิน มา ออกอะไร ดาบสามสี่มณีจะแสงวะ <laughs> เคยดูเปล่ากอจะสี่มณีจะแสง <laughs> แต่นี้ไม่ดูแล้วว่ะ มันมาตอนเช้าใช่ไหมเดี๋ยวนี้ เลิกทำมายังวะไอ้หนังจากวงบ้านเราเนี่ยเลิกไปยังวะเนี่ย หรือว่ายังมีอยู่ สมัยก่อนมันแบบว่าเอาตรงคือมันไม่มีทางเลือกไม่มีอินเทอร์เน็ตไง จะดูอะไรอะแม่งตื่นเช้ามาก็ต้องดู ไอ้ หนังจากวงก่อนดูการ์ตูนใช่ไหม แล้วก็ไม่มีทางเลือกมากมายถ้ามีทางเลือกอาจจะไม่ดูก็ได้เด็กสมัยนี้มีอินเทอร์เน็ตแล้วมันมีทางเลือกแล้ว มันก็อาจจะไม่อยากดูแล้ว เหมือนสมัยนี้คนก็ไม่ค่อยอยากจะดูหนังไทย นะเพราะว่าทางเลือกเรามีเยอะแล้ว แบบละครไทยอะไรเงี้ยเอ้ยยังไง โอ้โหโดนผีกัด สาบ ตาย ตายวะโอ้โห โอ้โห เฮ้ย อ้าวยังไงครับฟาโลแรมเพจเข้าไปทำไมผีกัดตายหมดโอ้ยกตี กูโดนก่อน <laughs> ไม่ได้แล้วล่ะ นั่นแหละทุกคนมันก็มีดราม่าว่าเอ้ยทำไมคนไทยไม่ดูของไทยเอ้า เรามีสิทธิ์ทางเลือกอ่ะมันแบบไม่รู้ดิ มัน <laughs> สู้ต่างประเทศไม่ได้อ่ะอาจจะเข้าใจด้วยแบบ ไอ้เหี้ยทุนสร้างอ่ะโอ้โหหนังฮอลลีวูดทุนเท่าไหร่หนังไทยทุนเท่าไหร่ห่างกันเป็น10 เท่า ตอนเด็กๆอ่ะที่ผมดูหนังผมคิดว่า เอารถมาเผาอ่ะ CG นะบอกคนเหี้ยไปเผารถพอเห็นทุนสร้างอ๋อ โอ้โหเผาได้สบาย <laughs> เผา10 คันชิวๆอะไรเงี้ย แต่หนังไทยสมัยก่อนผมก็ว่ามันก็ลงทุนเยอะกว่านี้มั้ง ใครเคยดูเจ็ดพยัญบาทบ้างโอ้โหฉากสะพานถล่มนี่แบบไอ้เหี้ยก็ดูลงทุนนะแล้ว นักแสดงเป็น10เป็นร้อยเป็นพัน หนังสมัยเนี้ยบางเรื่องอ่ะผมเห็นแบบเป็นหนังแนวเดียวกับเจ็ดประจันบานเลยตัวละครแบบ แม่งเรื่องแบบสู้กับกองโจรกองโจรมีอยู่3 คน โอ้หนังรุ่นก่อนแม่งกองทัพมีเป็น10เป็นร้อยมี3 คน สงสัยรถคอร์สก็เลยไม่ค่อยดู แล้วก็เรื่องอะไรวะ ช่างแม่งอะ <laughs> ดูเกมดีกว่า เดี๋ยวไปยาว เอาแกไม่ถึงอะ
I'm spry enough to spray.
ร่างปลอม โอ้ยผีเปิดอันตีลอยบ้านอย่างเดียวเลย
A good rapper the head will do you good.
โอ้ย ไอรีร่างปลอมปั้นแรงยังวะ
Whip it, do.
อ่ะตอนนี้ก็22 นาทีฮะ12 ตัวเองครับ Blacksmith ใจเย็นนะผมเครื่องค่อยๆร้อนอันนี้ ลิงออกฟ้าให้ใครวะเนี่ยให้รีเจนแน่แน่เลย
You gotta be sneaky.
ให้วิสเลเหรอวะ
Looks like things are a bit dicey here.
น่าออกให้รีเจนแน่มากกว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่า วิเลยิงแรงตัวเดียวรีเจนแน่ถ้ามันคิวได้ตัวหนึ่งมันก็สับได้ต่อนะ
Always make sure your painting implement can hit for a minimum of 10 kilonewtons.
นำเพจล็อกมาแล้วลิงออกเลยครับฟอร์ดวูฟ มาไปดอนสไลด์มาสกิลเอ้ย ไปซื้อมาคูณ3ไป1ดอกก่อนตีคูณ2ตีโอ้โหคูณ2นะเยนแน่คอครับแล้ววิทไปนี่ Blacksmith ไปเอาวิทเลยดีกว่าคูณ3ฟาโลสวย ทีเดียวเรียนแน่เบะ ฟาโลได้คิว มาดิเอ้ยโดน มา เอาตายหมดครับผม
You gotta be sneaky.
ถ้า Blacksmith รอดก็สู้ได้เว้ย Blacksmith ตายก็
Play Whack-A-Guard.
มันตัวป่วนนะ skill 1 cooldown 6 วิเอง ถ้าตันคูณ4ก็ มีเจ็บอ่ะมีครึ่งหลอดอ่ะ วิเลอาจจะมีเกือบตาย
Follow the old fart, kids. A good rapper toward the head will do you good.
อ่ะดันไปเพื่อนโอ้ยออกฟ้ากันเองเหรอ ฟาโลก็ออกฟ้าเบนมีออกฟ้าเอง แต่เพจใช้กระทาฟ้าไม่ได้ใช่ไหม มันไปดอนใช้ได้แล้วไปสู้เดี๋ยวตัวเดียวกว่าอะไรอ่ะเอาดีเล่นมันดีเล่นมันค้างไว้ ลุมเฮ้ยเกับตายตายแล้ว เกือบแตก ปา skill ตัดบิงอะมั้ง โอ้ยมี 5,000 ครับออกอะไรดี ออกนู
You gotta be sneaky.
ทำไมออกดับอินก่อนนะไม่ขึ้น 3-4 อ่ะเอานูก่อนละ ก็ บวก16อินขึ้นพวงมานา 1.5 ครับ 6% นะครับ
Follow the old fart, kids.
damage แรงขึ้น 6% นะ ความเสียหาย9หน่วยต่อวินะครับ
Oh, crime spree!
โดนมากัดแล้ว จึง โอ้ยยิงเลยโอ้โห ยิงเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้
Things are a bit dicey for you.
เอาละครับแรมล็อกมาแล้วดีแน่บิงหนีแคนเซิล โผล่กดตัวทองได้ไปแล้วอ้าวตัวทองหมดแล้วโดนนะครับแล้วฟาโลล็อกมาครับ Blacksmith ตัน มา โอ้โหลิงเข้าหลังครับ <laughs> เสียงโดนสับไพเราะสนอหูมาดิคูณสี่ รอครับรอ skill 3มาตี คูณ4อีกแล้ว โดนใบครับรอสวนแล้วเอ้ยซื้อเกินเหรอลิง ลิงว่าไงลิงคูณ2มาดิฟาโลขังไป ลุมตี ลุมตี เอ้ยผีกาตายมาแล้ว เอ้ยกันเบสคูณ2อย่างไง มีลูรีเจนเปิดถุงมาคูณ2คูณ3มาดิ วิเลกดเขียว skill ตันไม่มีครับโดนผีกัดโคตรแรงผีมีนูด้วย ต้องรอ skill 2 ปลดก่อนนะครับ
Follow the old fart, kids.
มาดิมา ได้ไหมเอ่ยโอ้โหวีตอกจอเวท เลยเหรอ
You just couldn't leave an old man alone, could you?
เอา skill 2ปาใส่คลิปไปแล้ว ไม่ได้ปะ
I'm spry enough to spray.
รูนแยกล่าง <laughs> ฮารีเน่บอกกูออกกระดาไฟเองก็ได้ โอ้ตรงนี้ทางข้าม แอร์บอร์ดไป
A good rap or two on the head will do you good.
นี่ครับติดตันนี่ตีคีปตันคูณ3คูณ2วอนหมดพอดี
Whipping up a deuce.
มีการเปิดโหวตพักรออ่านพอร์ตแป๊บนึง
Things are a bit dicey for you.
อ้าว ฝ่ายตรงข้ามนุด2นะครับวิลเลกับลิง
I'm spry enough to spray.
พักอีกแล้ว รุดเฉย ของใส่เล่น ร้านเดียวกัน <laughs> ไม่ร้านเกมปิดไปแล้วมั้ง นะ
Leave an old man alone, could you?
อ่ะมาแล้วครับ
Messy tag. Young people these days.
โอ้คูณ2คูณ4คูณ3แม่แห่ กระคองนี่ตันดีจัง เฮ้ยมันตันดีขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ดูดิเฮ้ยหรือว่าร่างปลอมมันก็ตันเหรอ ดูดิ กระของเอ้ยดีแน่เอ้ย เรียมเหตุตายไปก่อนนะครับ สวยแล้วฮะใครถือของวะ ฟาโลขังมา ฟาโลถือคองครับ
You just couldn't leave an old man alone.
รอ ตันช่วยจากข้างนอกอุ้ยลิงโดด ของตกไปแล้ว เฟลว่ารอบนี้ดูทรงแล้ว คูณ2ไว้ลิง เจอกันเบดยิงลิงคอมโบ ตาย เอ้ยยังไม่ตายเฮ้ย ยังไงกันเบด ยังสู้ได้ต่อสู้ได้ต่อเฮ้ยล้มไปแล้ววิเลตันคูณ4เอาแล้วผีมีนูครับมาไปดอนไล่มัน Blacksmith ไล่ตีต่อแล้วสตันเอ้ยตีตี โอ้โห ไอ้เหี้ยได้3เฉย ไปตรงข้ามตาย5กล่าวว่าแย่นะเมื่อกี้นี้ดูทรงไม่ดี
Leave an old man alone.
กลับมาได้คิวหมดเฉย อ่ะมี 6,000 แล้วครับ 3-4 เลย เรียนแน่ เอาไงครับ กล้าขึ้นไหมเปล่ามันคอแน่นอน ยังไงมันเปิดสะท้อนคอแน่ skill 2ไว้ก่อนครับตันไม่ได้เดี๋ยวคูณ4เราตาย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเพื่อนรอแป๊บหนึ่งเอาไป2ชุด แห้งเด อ่ะกันเบจะเกิดแล้ว โดนเสียบไม่ต้องกลัวไม่มีตัวทองตันส่วนดิ เสียบให้เสียบ
Things are a bit dicey for you.
โอ้ยเสียบไม่ได้ว่ะเรามีนู ไปเลยลูกพ่อโอ้โหคูณ4โดนกันเบสเสียบแล้ววิเลยิง เฮ้ยตีไปแรกก่อนดีกว่าวะ ลำเพจสวย เอาให้แตกก่อนข้างหนึ่ง มาลากมาครับ ตายวะ โอ้โหปล่อยเมาส์ ได้ครึ่งเดียวเองอ่ะ ไปตรงข้ามดันมาแล้วครับผม ยังไงครับเราซื้อเกิด บายแบ็กกลับมาเอาเป็น3สี ไป let's go
Time to play Whack-A-Dart. Whipping up a doozy.
อ้าวไฟข้ามไม่ขึ้นแล้วอ่ะ โอ้อยู่2ตัวเองน่าขึ้นโอ้โหคูณ4คูณ3
Follow the old fart, kids.
บางทีมันไม่ได้คูณ skill 1นะ น่าจะคูณ skill 3มาได้เวลาตี skill 1มันต้องศัตรูโดนตัน แลมเพจล็อกวิเซนะครับไป
Sneaky.
ทันไหมเอ่ยทัน วิเลไม่รู้ตัวครับ
You just couldn't leave an old man alone, could you?
มาวงมาบ่อแล้ว เอ้ยแม่งบิงตันไม่ทันเอ้ยว้าว ไปครับคูณ4คูณ2เรียบร้อยโดนพิษตาย อันตีใช้มานาเท่าไหร่นะ เอาไม่ขึ้นบอกเอาวะอ๋อ 15% นะ
I'm spry enough to spray.
เอาไม่ใช่อ๋อมานา 20% นะครับของมานาเต็ม
ระวัง
มานามัน 2,000 นะโอ้โหอันตีใช้มานา400เลยเหี้ยโคตรเปลือง skill 175เอง นี่ฮะและได้รับโอกาส skill ฟรี 15% เมื่อตีศัตรูโอ้ 15% เองอะ เล็กน้อยนะ แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านี้มันอาจจะโกงเกินไปหรือเปล่าเนาะ
A doozy. A good
25% อะไรเงี้ย15 20ไปนะต่อได้ไหม 20กำลังดี15มันน้อยไปหน่อยเอ้าคูณ4หายดิเอาตายแล้ว โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ยตายครับกันเบสตีฟรี
Gruesome twosome.
เอาอีกแล้วครับตาย5อีกแล้ว เผื่ออาจจะแพ้นี่ตอนนี้
To spray.
มาเกิดแล้วนะครับ
Time to play Whack-A-Guard.
แม่ง4ตัวด้วยวะคนน้อยกว่า
You gotta be sneaky.
ซื้อวอดฟ้ากระ
A good
ทุ่ม
toward the head will do you good.
ช่องเต็มพอดี เฮ้ยลิงเอาอะไรมาเห็นเลยเหรอ จึง โดนฟอร์ดวูฟกัดนั่นนี่มีเหมือนกัน ลากมาครับโอ้โห ไอสัตว์เอ้ยลิงแม่งแข็งโป๊กมาดิมาดิใส่เดียวใส่เดียวสมิมาช่วยครับคูณ2คูณ3ตีตีตีเออ ข้างล่างก็สวยอยู่เอ้ยโอ้โหมาเมดอน
Murder.
พี่มันกัดแรง
You gotta be sneaky.
แม่งออกนวลเต็มเลยวะไอ้เหี้ยพาเราเล่นยาก โอ้ยโอ้ยเออนี่ ยังมีหนู ลำเพจล็อกกันเบสมาครับ จึงหนูมาพอดี โอ้ยเวนเอ้ยตันแล้วหนูแม่ง คูดาวเสร็จพอดีเปิดถุงมาฮะหวานฟ้าใส่หน้าไปเลยนี่ คูณ2เนี่ยถุงกำลังซื้อนะแต่ว่าช่องมันเต็มพอดีแล้วหวานฟ้าแม่งดันมา ถึงก่อนอ่ะ
Play Whack-A-Guard. Oh, crime spree!
มาขึ้นปั๊มไหน ล่างเลย
You gotta be sneaky. Looks like things are a bit
คูณ4อุ้ยโอ้โหเกือบตายโอ้โห เริ่ม 2,200 เหลือ300อ่ะโดนไป 1,900 โอ้โหแล้วลำเพจเก็บตกเรียนแน่ไม่ได้นะครับ ไม่ไหวอ่ะฟาโลยืนไม่ไหว บิเลมาเฮกครับตาย อัน แรมเพจเข้าหลังครับโอ้โหพี่มีฮาร์ดไม่ไหวเอามาไม่ดอนได้อยู่สวย เอาดิเอาดิโอ้โหแรมเพจลาก <laughs> ไปไหนอะ ลากไปไหนอะคนจะตีเอาตาย เดินมาไปดอนตัวเดียวครับ มาสู้ลิงมันไม่แรงหรอก เอ้ยเอาเฮียเอ้ยกดผิด ลิงมันตามมาเฮ้ย เอาดิสู้มันหน่อยดิเอาดิเอ้ยล้มมาแล้วล้มมาแล้ว เฮ้ยไม่แปลงร่างวะ แปลงไม่ได้อ๋อไม่มีฟ้าครับ กดสะท้อน โอ้ยจับมันไม่ทัน
ถอยไป
ไม่แปลงร่างกับแปลงร่างแม่งอวตารนี้คล้ายๆกันเลยนี่ร่างนี้มันคือร่างแปลงเนี่ย เหมือนร่างแปลงเลย
ถอยไป
ออกกระถา ม่วงให้มาไมดอนแล้วโอเค
Follow the old fart, kids.
อ๋อนี่คือร่างแปลงโอ้โหมีขาก็ไม่มีขา ใครจะไปแยกออก
You just couldn't leave an old man alone, could you?
<laughs> อ๋อ พอแปลงแล้วมี ขา
I'm spry enough to spray.
นี่ ร่างยังเท
Oh, crime spree! Always make sure your painting implement can hit for a minimum of 10 kilonewtons.
อ่ะมีวอร์ดครับไม่แก้
Follow the old fart, kids.
สวย
Whipping up a doozy. Time to play Whack-A-Dog.
ไงเห็นไหมมันติด skill 3อะ เมื่อกี้ cooldown แบบ19วิขึ้นมา30
Oh, crime spree!
<laughs> เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูดิดูดิเหี้ยคูณกระจายเลยอะ เราก็ไอ้มองไม่ค่อยทันว่ามันคูณ skill เหี้ยอะไร1หรือ3ถ้า skill 1ก็ต้องดูศัตรูว่ามันโดนตันหรือเปล่า
You've got to hit with more force.
เนี่ยคูณ2ตาย อ่ะมา จึงโอ้ยเอาว่าสวย มาดิมายังไงเปิดถุงไปครับการเบสคูณ3อุ้ยไม่ไหว เอ้ยสู้ไม่ได้สู้โอ้โห สู้ไม่ได้ว่ะ
Twosome. Vengeance is mine.
เอาขังเลยลุงมันสวย สะท้อนแรมเพจ ตายหมดครับ <laughs> แรมเพจตัวเดียว
Enough to spray.
มาเกิดแล้วนะครับ
You've got to hit with more force, like this.
แม่งตีสมัยสู้กันเบสไม่ได้ปะ ผมว่าเล่นแบบ skill ห่างๆอย่างงงห่วงดีสุดแล้วเนาะ
Whipping up a doozy.
ระยะประชิดมันแบบ เฉยๆต้องอาศัยดวงว่าเฮียแม่งจะติด skill 1ป่าวะ ถ้าไม่ติดมันก็เฉยๆ
Follow the old fart, kids.
อ่ะแก้บอยก่อน ลูนวินวอล์ก
Oh, crime spree!
จึง
A good rapporteur the head will do you good.
มาเดี๋ยวเดียวอะคองนี่ดูคอง นี่ตีคองตันที่จัง
I'm spry enough to spray.
คูณ4 คูณ4 คูณ 3คูณ2คูณ3นี่แน่ <laughs> คองก่อเวทมัน50หน่วยอะทุกคน skill เวทมันไม่เข้านะครับ50หน่วยก่อเวท50ลด damage 75% นะฮะ
You know, if you make your own.
ไอ้กดเขียวสวยดิคูณ2ก็ตายแล้วกดเขียวใช่ไหม กดเขียวก่อเวทมันจะลดนะครับ ก็โดนตันแรง อันแน่ไม่มีต้นไม้ให้โดดยังไงไปไหนอะลิงเจอแรมเพจอันตีจับตาย เอา ไปไม่ต้องเอาแล้วหรือเอา มันตาย3แล้วอะไปเลย ไม่ต้องเอาของแล้วไปเอาคีบก็พอ
Got to hit with more force, like this.
โอ้ยจะถึงไปได้ปลา skill 2ไว้หน่อยก็ยังดี
Follow the old
เพื่อนบอกไม่ต้องรอแล้วครับไม่ต้องรอ creep แล้ว โอ้ผีมีเสกแล้วครับมีนูกันหมดเลยว่ะ มีนูหมดเลยมา
Leave an old
เอากันเบรกก่อนบล็อกไว้ครับ เปิดถุงมาโดนไหมโดนดิ ตายหมดแน่นอน เอ้ยไม่ตายหรอ ดาตายหมดครับ
ซ้ำมึงนั่นบ่อีดัง บักสุขีเอ้ย
Hit with more force.
เอาฟาโรจะตายแล้ว โอ้ยทันอยู่นี่กลางก็ได้ไป สวย สกอร์สูสีมากครับ 7-4 กับ 4-7 ถุย เลขเดียวกันโอ้โหคูณ2ซ้อน3คูณเลยวะ
Toward the head will do you good.
ตีตัด ตันบาแลกได้ด้วยเหรอ น่าจะคูณ3ของ skill 3หรือเปล่า เฮ้ยทีเดียว มา เข้าทีละตัวไม่รอแน่นอนอ้าว3บาร์เลยครับดันเข้ามาก่อน2ตัว ไม่รอพร้อมไม่รอเพื่อน โอ้โหลิงมีตัวทองครับ รอทำเพจล่างมาไป อุ้ยล็อกเฉียวนิดเดียว จึงโอ้ย29ตัวไปแล้วมีเงิน 8,000 ออกอะไรดี ออกวิงโบ 3-4 วิงโบบอกเลยว่าใครก็ไล่นี่
Follow the old fart, kids. Looks like things are a bit dicey for you.
ผี โอ้ยแม่งนวลกี่คนวะเนี่ย1 2 2ตัวละ จึงจึงจึง มา ไปไหนผีขอตัวหนึ่งจะได้30ขอได้ไหม30พอดีครับกลมๆ
Enough to spray.
ก็เรียบร้อยครับจบไปที่30คิว
Oh, I'm sorry.
นี่พี่เลมีดาว
Did I break your concentration?
ก็จบแล้วครับไปแล้วบ๊ายบาย
Whipping up a doozy.
ก็ส่งดีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับไปแล้ว